สวัสดีจ้า มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ ยายกุ้มสายเปย์มาแล้วเด้อ พี่น้องแฟนคลับ แฟนเพจ ได้ละบ่เสื้อภูไทสวยๆ ฝากพี่ฝากน้องต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่อยากไปซื้อไปฝากคนรักก็ติดต่อยายกุ้มสายเปย์ได้เด้อค่ะเด้อ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ จ้า ทางเพจกับเพจเสื้อภูไทบายสาวมักโมนเด้อค่ะเด้อ โมนสระโอมอม้าไม้โทนอหนูเนาะค่ะเนาะทางเพจ เสื้อผู้ไทยของยายกุ้มสายเปย์มีทุกเบอร์ทุกสีทุกไซส์เนาะค่ะเนาะ การันตีได้เนาะค่ะเนาะว่าใส่ดีสีบ่ตกค่ะ มักสีใด มักสีใดชอบสีใดบ่ยายกุ้มสายเปย์ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ใส่อยู่นี่ก็คือสีขาวชายตรงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสวยๆค่ะยายกุ้มสายเปย์ใส่ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเสื้อผู้ไทยของยายกุ้มสายเปย์เป็นเสื้อผู้ไทยกาฬสินธุ์ค่ะ แต่คนขายเป็นคนสกลนครเด้อค่ะเด้อ สวยๆเนาะค่ะเนาะ สนใจติดต่อยายกุ้มสายเปย์ได้เด้อค่ะเด้อ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์เด้อค่ะเด้อ